สำหรับแนวทางในการ <laughs> ในการซ่อมเนาะลำนี้ขออนุญาตทำความสะอาดนะครับ โดยการล้างก่อนอ่ะมาฉีด เราจะฉีดเราจะฉีด เนี่ยเราจะฉีดฝุ่นออกตรงนี้ตรงนี้ให้ออกก่อนนะ นะ อ่ามาฉีดฉีดมาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับตรงนี้ตรงที่มันเป็นคราบดำๆนี้เราก็จะใช้แปรงแปรงตัวนี้นะครับ ขัดขัดออกนะ เนี่ย ตรงนี้จะต้องใช้ อ่าความชำนาญเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าเพราะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่า ไม้นะไม้ ที่เขาขึ้นกระดานมาแล้ว ในบางครั้งเอ่อเราโดนน้ำมาก จนเกินไปเนี่ยนะครับแล้วก็ จะทำให้ไม้เขาโก่งนะทีนี้เรือก็จะผิดรูปผิดร่างไปนะครับตรงนี้จะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ หรือไม่ก็ ในส่วนของตรงนี้ก็อาจจะขาดได้นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ